สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆเข้าแปลงผักอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมา ดูแปลงผัก ที่ตรงไหนเริ่มมีเพลี้ยลงนะคะ ก็จะถอน ต้นไหนใหญ่ถอนถอนแล้วก็ล้าง เพื่อ แบ่งปันได้นะคะ ส่วน ตรงไหนที่ เพลี้ยลงเยอะๆก็จะถอนเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ตรงที่ เพลี้ยลงเยอะๆนะคะ ส่วนตรงนี้ยังไม่ลงนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ที่เพลี้ยลงนะคะ บ้านไร่วังพยอมถอนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บกวาดส่วน ที่ถอนไว้ที่ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็ นี่ค่ะ นี่คือเพลี้ยอ่อนนะคะ คนทำ เกษตร คนปลูกผัก ก็มักจะเจอปัญหาเพลี้ยอ่อนแบบนี้นะคะ ยิ่งเราไม่ใช้ สารเคมี ด้วยจะยิ่ง มีมากนะคะ นี่คือเพลี้ยอ่อนนะคะ นี่ค่ะ เขาจะหนาแน่นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนแปลงนี้นะคะ ไม่มีหนอนแต่มีเพี้ย ตอนนี้บ้านไร่วังพยองก็ถอนเตียนไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้ ที่ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะใส่เข่ง แล้วก็หมัก ทำเป็น ปุ๋ยนะคะ เพื่อเอามาใช้ในแปลงผักหรือในการผสมดินปลูกต้นไม้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนตรงนี้ อันนี้ที่บ้านไร่วังพยอมได้คัดแยกมานะคะ ตัดที่ว่า ต้นยังสวยหนอนไม่กิน แล้วก็มีเพลี้ยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ บ้านไร่วังพยอมเดี๋ยวจะเอาไปล้างน้ำแล้วก็แบ่งปันนะคะ วันนี้วันปีใหม่ก็ผ่านมา สามสี่ วัน บ้านไร่วังพยอมก็ว่าจะ เอาไปสวัสดีปีใหม่คุณยายข้างบ้านนะคะ เพราะได้ข่าวว่าลูกหลานไม่มีใครมาหาเลย ก็ว่าจะเอาผักไปฝากสักเล็กน้อยนะคะ ส่วนทางนี้ ก็ยังอยู่ดีมีสุขนะคะ ยังไม่มี หนอนหรือว่า เพลี้ยลงนะคะ ทางนี้นะคะ ก็จะปล่อยไว้ก่อนก็คอยดูแลเอา ส่วนแปลงทางนี้ก็จะเป็นผักคะน้านะคะ เป็นผักคะน้าฮ่องเต้นะคะ เป็นผักใบกลมนะคะ หลังจากที่เหลือจากหนอนนะคะ นั่งเก็บหนอนทุกวันนะคะ ก็เหลือรอดอีก ก็ไม่มากนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็มีไม่มากเท่าที่ควรนะคะ แต่ก็ยังพอได้ปลูกไว้กินไม่ต้องซื้อต้องหานะคะ สองแปลงเล็กๆก็ยังจะพอได้กิน ต้นขนาดนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปผัดใส่ราดหน้า ใส่ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำกินนะคะในตอนนี้ ส่วนแปลงนี้ก็เป็นผักกาดเขียวปลีนะคะ ผักกาดเขียวปลีผักกาดดองนะคะ ก็ต้นก็พอสมควรแล้วนะคะ อุ้ยตาย มีเพี้ยอ่อนมาแอบอยู่สักหนึ่งต้นแล้วนะคะ ต้นอื่นยังไม่มีนะคะ มาแต่ไหนกันเนี่ย ตามนี้ยังไม่มีนะคะ เพิ่งมีต้นเดียว เดี๋ยวต้อง ใช้น้ำฉีดไล่ เพราะเพลี้ยอ่อนพวกนี้กำจัดง่ายอยู่อย่างหนึ่งก็คือ การว่าถ้าเกิดว่าฝนตกในหน้าฝนนะคะ เพลี้ยก็จะหายหรือว่า ถ้าเกิด เราใช้น้ำ ฉีดพ่น เขาก็จะหายนะคะ ส่วนนี้ตรงนี้ก็เป็นแปลงผักบุ้งนะคะ ก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ พอจะได้ดีสักหน่อยหนึ่งก็ ไอ้สามเสือตัวเล็กๆก็เข้ามาลงเล่นยับเยินหมดเลยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชมแปลงผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ